ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับเช้านี้นะครับเป็นวันที่หกวันจันทร์ที่หกตุลาคมหกแปดนะครับก็เลยมาแชร์ประสบการณ์พอดีเห็นทุเรียนต้นนี้หลังจากใบที่แก่ตันนะครับใบที่แก่ตันถ้าเพื่อนสมาชิกที่กำลังจะเอาดอกนะครับเอาลูกก็ประมาณนี้นะครับฉีดสารได้นะครับฉีดสารถ้าต้องการฉีดสารแพคโคนะครับ ถ้าต้องการที่จะเอาดอกให้มันพอต้นนะครับถ้าต้องการ เพียงแต่ให้มันมีดอกเท่าที่มันจะมีได้นะครับก็ไม่ต้องฉีดก็ปล่อยเป็นธรรมชาตินะครับเป็นช่วงที่เป็นใบเพติดแก่เขาเรียกใบเพติดแก่ประมาณนี้นะครับเนี่ยใบดำใบดำใบเขียวใบดำนะครับที่มันเขียวมันดำอย่างนี้นะครับผมก็ฉีดในเรื่องของอาหารรองเสริมมาแล้วนะครับมันก็จะมีแมกนีเซียมอยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็จะมีกำมะถันด้วย สามเปอร์เซ็นต์ มันก็จะทำให้เขียวอย่างนี้นะครับเป็นเรื่อง อ่าเป็นเรื่องปกติเรื่องง่ายๆนะครับอันนี้ไม่ได้ไปหนักใจในเรื่องของที่ว่าเอ๊ะทำยังไงใบทุเรียนจะใบเขียวใบหนาใบดำอะไรอย่างนี้นะครับก็ใส่ธาตุที่มันทำให้ใบเขียวใบแก่เร็วมันก็สามารถที่จะเขียวได้นะครับก็เป็นช่วงที่เพื่อนสมาชิกชาวสวนที่ ต้องการทำดอกหรือเอาผลผลิตก็สามารถฉีดลงไปได้นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของ เพื่อนสมาชิกที่ทุเรียนโตแล้วห้าปีหกปีนะครับถ้าเป็นประมาณนี้ก็ฉีดสารได้ถ้าไม่ฉีดก็ให้มันออกตามธรรมชาติแต่มันจะมีข้อเสียอยู่ถ้าไม่ฉีดนะครับมันก็จะอาจจะเป็นดอกไม่พอต้นนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้จะต้องเสริมอาหารทางใบนะครับก่อนจะ งดน้ำนะครับต้องให้อาหารเขาเรียกว่าสะสมอาหารทางใบได้ดีพอสมควรนะครับสะสมสูตรสะสมอาหารทางใบก่อนจะเอาดอกนะครับที่นิยมกันก็ศูนย์ ห้า สอง สามสี่นะครับบวกจุลธาตุนะครับอาหารรองเสริมแล้วก็บวก บวกของ แมกนีเซียมนะครับแล้วก็แคลเซียมกำมะถันอยู่ สามสี่ ตัวแค่นี้นะครับถอดเอาสาหร่ายอะมิโนออกนะครับย้ำถ้าจะต้องการดอกถอดสาหร่ายอะมิโนออก นะครับเพราะอะไรเพราะสาหร่ายอะมิโนเนี่ยมันจะเสริมเติมดึงใบดึงยอดตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะเสริมเติมยอดพวกนี้มันจะออกนะครับในเรื่องสาหร่ายเพราะฉะนั้นจะงดนะครับเขาจะให้ สูตร เป็นศูนย์ ห้า สอง สาม สี่บวกแมกนีเซียมนะครับบวก อาหารรองเสริมบวกแคลเซียมโบรอนนะครับฉีดพ่นทางใบส่วนทางดินก็ให้แปด ยี่สิบสี่หรือบางท่านกลัวว่าดินจะเป็นกรดก็ปรับไปเป็นสูตรอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบ อย่างนี้ก็ได้หรือ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ก็ได้ใส่ทางดินแล้วก็ลดน้ำตามประมาณนั้นจนใบจนได้ที่นะครับถ้าสมมุติว่าใบ ใบนี้เป็นใบที่สองหรือใบที่สามแล้วเป็นใบสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นวิธีการก็งดน้ำนะครับต้องงดน้ำ งดจนเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากักโศกนะครับ กักโศกใบมันจะกระดกชี้ถ้ากรณีที่มันจะออกดอกนะครับใบพวกนี้มันจะยกนะครับยกมันก็จะชี้อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วท้องท้องในเรื่องของการสะสมอาหารมานานๆนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียม พวกอาหารที่อยู่ใบมันจะดึงลงสู่ท้องกิ่งท้องกิ่งมันก็จะเป่งนะครับมันก็จะเป่งเหมือนเหมือนงูหลามงูเหลือมแล้วท้ายสุดมันก็จะออกดอกก็ต้องเฝ้าสังเกตดูนะครับพอมีฟอร์มตาดอกนะครับในภายในกิ่งเราค่อยโชยน้ำนะครับโชยน้ำก็อย่าโชย นอกทรงพุ่มประมาณนั้นนะครับนั่นคือเรื่องคือคอนเซปต์สั้นๆในเรื่องของการเอาดอกนะครับก็มีประมาณเท่านั้นสำหรับทุเรียนต้นนี้ยังอายุไม่ถึงสี่ปีนะครับเพียงอายุ สามปีนะครับ คราวนี้ สำหรับที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกในเมื่อใบแก่ตันอย่างนี้เพราะผมฉีดสาหร่ายอะมิโนไปทุกครั้งนะครับยอดมันเลยไม่ตันมันก็เลยแทงยอดตัวนี้ออกมานะครับเนี่ยตั้งปลีนะครับเนี่ย ตั้งปีแบบนี้นะครับหรือจะเรียกหางปลาทูก็แล้วแต่จะเรียกนะครับถ้ายอดแบบนี้แหละนะครับให้ให้คือเขาส่งสัญญาณว่ารากเขากำลังจะเดินนะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยรากเขากำลังจะเดินเนี่ยประมาณนี้แต่ใบพวกนี้มันยังไม่แก่จัดเห็นไหมครับมันจะออกสีต่างแต่ตัวไหนที่สีเข้มมันจะออกเนี่ยสีเข้มจะออกแต่สีเหลืองเหลืองเหลืองอมอมเขียวเข้มนะครับคือมันยังไม่เข้มแต่ฉีดยาตัวเดียวนะครับแต่มันออกคนละครั้งอายุใบมันคนละครั้งมันจึงออกยังไม่ยาวอันไหนเข้มมากมันก็จะออกยาวมากประมาณนี้ ใบประมาณเท่านี้แหละนะครับเพื่อนสมาชิก ให้สัญญาณว่ารากเขากำลังเดินสิ่งที่จะเสริมเติมให้ได้นะครับคือปุ๋ยครับเพื่อนสมาชิกอยากได้ใบขนาดไหนแบบไหนอย่างไรใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ย ให้เป็นตัวหน้าสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดของ เคมีนะครับหรือจะเป็นสิบสอง สาม สามเป็นอินทรีย์เคมีนะครับก็สามารถใส่ได้เลยใส่บริเวณทรงพุ่มนี่แหละเพราะว่ารากเขาอยู่ประมาณนี้ไม่ต้องเข้าโคนนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นรากเน่าโคนเน่าอีกนะครับให้ทิ้งห่างประมาณสักศอกหนึ่งนะครับ หรือห้าสิบเซนนะครับให้ใส่บริเวณทรงพุ่มและนอกทรงพุ่มเพื่อให้รากเขาขยับออกมายิ่งใส่นอกเท่าไหร่นะครับ รากเขาจะเดินออกมาหาอาหารเท่านั้นนะครับจะทำให้กิ่งพวกนี้มันยาวตามนะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับใส่ต้นนี้ก็ใส่ประมาณสักสองกรัมหลักการก็คืออายุหนึ่งปีใส่หนึ่งขีดสองปีใส่สองขีดสามปีใส่สามขีดสี่ปีใส่สี่ขีดห้าปีใส่ครึ่งกิโลก็คือห้าขีดก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ถ้า ต้นทุเรียนนะครับอาจจะมีความสูงความโตความต่างนะครับในแต่ละสวนในแต่ละพื้นที่ ก็ใช้วิธีการหว่านหว่านแล้วก็มองว่าเม็ดหนึ่งต้องห่างกันประมาณหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วไม้บรรทัดอย่าให้ไป ขี่กันหรือเบียดกันจนเกินไปสำหรับเม็ดปุ๋ยที่เราหว่านเราก็สังเกตเอานะครับอันนั้นก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ใบไม่ไหม้นะครับถ้าใส่ห่างนะครับห่างสักนิ้วสองนิ้วรับรองว่าไม่ไหม้แน่นอนนะครับแต่ถ้าใส่แบบกองกันหรือว่าชิดกันนะครับคือระยะห่างไม่ถึงหนึ่งนิ้วนะโอกาสที่จะไหม้มีค่อนข้างสูงก็แสดงว่าใส่เกินปุ๋ยเกินนะครับถ้าลดน้ำไม่ดีนะครับถ้าลดน้ำไม่ดีไม่ละลายเต็มที่ก็จะทำให้ปลายใบตัวนี้มันไหม้นะครับเนี่ยปลายใบมันจะไหม้ นะครับอันนี้ก็ใส่พอดีผมใส่น้อยแต่ใส่บ่อยนะครับ บางทีก็สิบห้าวันบางทีก็ยี่สิบนะครับอยู่ที่จังหวะของยอดใบถ้ายอดใบประมาณนี้ นะครับผมรอจนใบแก่นะครับเป็นใบแก่เขียวเข้มตันเนี่ยผมก็จะใส่สิบสอง สาม สามนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่มีผงอะมิโนอยู่ด้วยนะครับเพื่อจะดึงให้ใบใหญ่ยอดใหญ่นะครับเนี่ยประมาณนี้ผมก็จะโรยสักสองกรัม สองกรัมสองกำมือถึงสามกำมือต้องดูก่อนว่าว่ากำมือหนึ่งมันได้ขนาดไหนนะครับถ้ามันยังไม่รอบก็เป็นสามกำมือประมาณนี้แต่เน้นห่างเน้นบางๆนะครับแค่นั้นเองแล้วก็รดน้ำตามแต่ถ้าเราไม่รดน้ำก็ต้องดูจังหวะฝนนะครับถ้าเป็นฝนลินๆบางทีฝนลินผมก็เดินใส่ช่วงฝนลินๆผมผมขี้เกียจรดน้ำครับเพราะว่ามันจะได้ไนโตรเจนกลับกลับมาพร้อมกับฝนด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับใส่สูตร ตัวหน้าสูงนะครับจะได้ยอดใบยาวนะครับในช่วงนี้เลยนะครับช่วงนี้เลยนะครับก็ก็จะเป็นส่วนที่ที่โอเคมากนะครับพอประมาณสักใบจนถึงใบเพสลาดค่อยเอาสูตรเสมอตัดเข้าไปนะครับเอาตัดเข้าไปไม่ว่าจะเป็นสิบห้าเสมอหรือสิบหกเสมอตัดช่วงใบเพนะครับหรือจะเป็นอินทรีย์เคมีนะครับผมใช้ตองเจ็ดนะครับแต่ผมเคยทำคลิป ให้กับเพื่อนสมาชิกผมผสมกันนะครับได้ได้ได้ผลดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสัก สักคลิปหนึ่งนะครับจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมผสมสิบสอง สาม สามบวกกับสูตรตองเจ็ดนะครับอินทรีย์เคมีใส่ไปพร้อมกันเลยครับตอนยอดแบบนี้แหละนะครับก็จะเป็นสิ่งที่มันโอเคไปในตัวอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็เดี๋ยวมาดูกบชายน้ำครับกบชายน้ำก็เริ่มขยับเหมือนกันหลังจากที่ลาดนะครับแต่ก็ถือว่า ยอดยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับในเรื่องของยอดนะครับเริ่มขยับแล้วนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ยสิบสอง สาม สามบวก สูตรตองเจ็ดอินทรีย์เคมีนะครับเนี่ยยอดประมาณนี้ครับเพื่อนสมาชิก ประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นก็จะลดน้ำตามพอวันเสาร์หน้าค่อยเอาในเรื่องของ ไตโคโดมานะครับผสมกับฮิวมิกฟูวิกอะมิโนสารปรับสภาพดินคนแล้วก็มาลาดสักตัวนี้ก็บัวเดียวนะครับหนึ่งบัวนะครับทุเรียนหนึ่งปีครับเป็นกบชายน้ำปลูกไว้ริมน้ำนี่แหละให้ให้เป็นกบนะครับเพราะกบมันชอบอยู่ริมน้ำก็เลยอาศัยหลักการนี้มาปลูกไว้นะครับถ้าต้นนี้โตหรือได้ผลผลิตก็พอใจนะครับในเรื่องของ สายตระกูลกบนะครับส่วนใกล้ๆนี้เป็นกบสุวรรณนะครับนี่กบสุวรรณ นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่มันเป็นเชื้อราครับผมตัดยอดไปแล้วมันเป็นเชื้อรามาก่อนนะครับเชื้อราก็ระวังค่อนข้างยากเหมือนกันครับในเรื่องของเชื้อราผมตัดยอดแล้วก็มาบูตดินใหม่นะครับมาบูตดินรักษาดูแลเอาเชื้อราลงเข้าไปนะครับแล้วก็ฮิวมิกฟูวิกอัดไปสองครั้งนะครับก็เริ่มยอดใหม่ก็เริ่มขยับใบก็สะอาด ฉีดยาเชื้อราแล้วก็สาหร่ายอะมิโนแล้วก็อาหารรองเสริมก็ดีขึ้นครับถือว่ามาทางเราแล้วนะครับไม่ตายนะครับไม่ตายผมอัดไปสองครั้งนะครับในเรื่องของเชื้อราไตโคโดมาแล้วก็ฉีดเชื้อราทางทางใบด้วยเป็น โรบินนิวนะครับเป็น ยาเคมีนะครับผมฉีดทางใบสองครั้งแล้วผมจะฉีดพร้อมกันกับต้นอื่นๆนะครับต้นอื่นๆก็ใบสะอาดดีนะครับใบสะอาดดีก็ถือว่าดีอยู่เพราะว่า มีอาหารรองเสริมธาตุซิงค์ยังค้างคายเห็นอยู่ผมใส่อาหารรองเสริมไปด้วยนะครับก็ประมาณนี้ใบหนา ใบเขียวใบนุ่มนุ่มดีอยู่ก็ถือว่าทำถูกทางแล้วนะครับให้อาหารถูกใจใบใบเขียวดีนะครับหนานุ่มใหญ่ อ่าแล้วในเรื่องของในส่วนของกบนะครับตระกูลกบสองต้นนี้นะครับก็เป็นต้นความหวังนะครับมากกว่าหมอนทองเพราะหมอนทองมันมีเยอะแล้วครับต้นใหญ่ก็มีแล้วหมอนทองต้นสี่ปีก็มีนะครับอยู่ไกลๆนะนะครับ ก็สี่ปีก็ ยังไม่ได้สนใจที่จะเอาดอกเอาอะไรนะครับก็ปล่อยเขาไปก่อนจะเอาห้าปีนะครับเพราะผมเคยเห็นเพื่อนสมาชิกสี่ปีรีบเอาสามปีรีบเอาแล้วมันแทงลูกครับมันตายนะครับมันแทงลูกตายเนื่องจากว่ามันเจริญเติบโตได้ดี นะครับมันอวบพอมันอวบแล้วความคงทนความแข็งแรงของลำต้นมันน้อยนะครับพอน้อยแล้วก็ให้ลูกบางคนก็เสียดายไม่ไม่ตัดแต่งดอกไม่ตัดแต่งลูกเอาไว้หมดสิบกว่าลูกสิบห้าลูกอ่ะอย่างนี้เป็นต้นทุเรียนสามปีสี่ปีนะครับ แล้วพอมันพอมันให้ผลผลิตหลังจากนั้นมันก็ทิ้งกิ่งเลยนะครับมันก็แท้งลูกก็ตายโทรมโทรมตายไม่ฟื้นเลยอย่างนี้ก็มีก็กลายเป็นเสียเวลาไปนะครับผมจะไม่ใจร้อนนะครับเพราะทุเรียนเนี่ยหมอนทองมันจะโตเร็วมันจะคล้ายๆต้นพวกนี้นะครับเนี่ยต้นต้นเขาเรียกว่าเพกานะครับเนี่ยเนี่ยมันจะโตเร็วนะครับพอเอามีดไปตัดขนาดผมตัดไปแล้วนะครับมันยังโตเร็วมันเป็นเนื้อไม้แบบนี้แหละครับเป็นที่เทียบเคียงก็หมายถึงว่ามันเป็นพืชที่โตเร็วแล้วก็ที่แก่นไม้มันจะไม่ค่อยแข็งนะครับไม่ค่อยแข็งไม่ค่อยแน่นหรอกครับ ฟันสักสองครั้งก็ขาดนะครับเนี่ยฟันซ้ายขวาก็ขาดแป๊บเดียวครับเพราะว่ามันเป็นไม้แบบเซลล์มันไม่แข็งแรงนะครับเพราะเพราะมันเป็นไม้ไม้เนื้ออ่อนก็ว่าได้นะครับ ส่วนที่แข็งแรงหน่อยก็จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เท่าที่ผมเคยพิสูจน์แล้วเคยแกะเลยตัดดูนะครับ ก็จะเป็นกลวงๆนะครับ โดยเฉพาะหมอนทอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับ เพื่อนสมาชิก ถ้าเราไม่อยากจะเสียเวลาหรือเสียเสียใจภายหลังนะครับเร่งเอาลูกอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราบำรุงไม่ดี ถ้าเราไม่ใช่เซียน ถ้าเราไม่รู้จักวิธีดูแลบำรุงรักษาเขาดีๆนะครับ ทุเรียนถึงกับยืนต้นตายให้เห็นมามาเยอะ ก็ที่ผมเคยไปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ที่ยืนต้นตายก็มีเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้น อยากจะให้ชาวสวนที่ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ให้เริ่มที่ ห้า ปีขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นเหมาะจะทำให้ลำต้นแข็งแรง แล้วก็พวกรากเขาก็จะแผ่ไปไกลกิ่งก้านเขาก็พร้อมเขาเรียกว่าเป็นพร้อมที่จะมีลูกมีบุตรเหมือนมนุษย์เราแหละครับ ถ้าอายุยังไม่พร้อม สิบสี่ สิบห้า ปีอ่ะมันก็จะไม่โตนะครับ แม่ก็จะ ไม่สูงหรือไม่เจริญเติบโต เพราะจะต้องใช้สารอาหารไปเลี้ยงลูกแทนอย่างนี้เป็นต้น ทุเรียนก็เช่นกันนะครับ ให้เขาโตเต็มที่ก่อนนะครับถ้าเป็นเด็กๆก็สิบแปด สิบเก้าหรือยี่สิบประมาณนั้น ให้บรรลุนิติภาวะก่อนอย่างนี้เป็นต้น ทุเรียนบรรลุนิติภาวะถ้าเทียบเคียงกับมนุษย์ก็น่าจะประมาณสักห้าปี กำลังสวยงามนะครับห้าปีกำลังสวยเลย ก็สามารถเอาได้นะครับลูกผลผลิตนู่นนี่นั่น ประมาณนี้สำหรับเช้านี้ก็คงจะมาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกเพื่ออัปเดตแล้วก็แชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆไม่มากก็น้อย เพื่อไปปรับใช้ในสวน ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ